หลวงพ่อเจ้าคะ ลูกสงสัย นิพพานคือความสงบเย็น ปราศจากตัณหา ปราศจากความยึดมั่น แต่สัญชาตญาณของชีวิตนั้นเต็มไปด้วยการดิ้นรน เอาตัวรอด แล้วเช่นนี้ นิพพานกับสัญชาตญาณมันจะไม่ขัดแย้งกันหรือเจ้าคะ
เจ้าถามได้ตรงและลึกนัก นิพพานนั้นไม่ขัดกับสัญชาตญาณของชีวิต แต่ขัดกับอุปทานที่เกาะแน่นอยู่ในสัญชาตญาณนั้นต่างหาก สัญชาตญาณของชีวิตคือ เอาตัวรอด รักสุข เกลียดทุกข์ นิพพานคือ พ้นจากทุกข์ด้วยความรู้แจ้งไม่ใช่การทำลายชีวิตนะ แต่คือการพ้นจากการดิ้นรนที่ไม่รู้จบ อุปมาปลาที่ติดเบ็ด สัญชาตญาณของปลาคือว่ายหาอาหาร แต่พอเจอเหยื่อปลอม มันก็กัดเบ็ดแล้วดิ้นจนเจ็บจนตาย นิพพานไม่ห้ามปลาว่าย แต่นิพพานคือความรู้ทันเหยื่อปลอม ว่าไม่ใช่ของแท้ เมื่อปลารู้แล้ว มันจะว่ายน้ำอย่างเป็นอิสระไม่ต้องดิ้นอีก อุปมาผึ้งกับน้ำหวาน ผึ้งชอบน้ำหวานนั่นคือธรรมชาติของมัน แต่ถ้าไปรับน้ำหวานที่อยู่ในเหยื่อหม้อ มันก็จะติดกับดัก นิพพานไม่ขัดกับรสหวานของชีวิต แต่สอนให้รู้ว่ารสที่แท้คือ อิสรภาพจากความยึดติดในรส อุปมาผู้ที่ปีนเขา ผู้คนปีนเขาเพื่อเอาตัวรอดจากน้ำป่า แต่บางคนปีนไปเรื่อยๆ จนสูงขึ้นสูงขึ้น วันหนึ่ง เขาหยุด แล้วเห็นว่าไม่มีน้ำป่าตามมาแล้ว เขาจึงไม่ต้องปีนต่อ ไม่ใช่เพราะเกลียดเขา แต่เพราะรู้ว่ารอดแล้ว นิพพานไม่ขัดกับการเอาตัวรอด แต่นำไปสู่ความหยุดดิ้นรนอย่างรู้เท่าทัน เพราะไม่มีภัยอีกต่อไป สรุปสั้น นิพพานไม่ขัดกับธรรมชาติของชีวิต แต่นิพพานขัดกับความหลงของจิตที่ยึดมั่นในรูป รส กลิ่น เสียง อย่างไม่รู้จบ การเข้าถึงนิพพานคือการรู้จักวางโดยไม่ละทิ้งความมีชีวิต ดังผู้ที่ยังหายใจ แต่ไม่ดิ้นรนเพื่อยึดโลกอีกต่อไป
หนูเริ่มเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ นิพพานไม่ใช่การดับชีวิต แต่คือการดับไฟที่เผาชีวิตอยู่เงียบๆ โดยไม่รู้ตัว
ถูกแล้วละวาสนา ชีวิตยังอยู่ แต่ไม่ร้อน นั่นแหละคือสุขอันสูงสุด